ท่านประธาน มีคนเห็นนาฬิกาที่ท่านแอบมอบให้คุณนายตอนแต่งงานเพื่อจะอยู่โรงแรมครับ
หยุดการประชุมชั่วคราวฉันไปดูหน่อย
เรื่องใหญ่อะไรล่ะท่านประธานมีภรรยาเหรอ
แม่ทำไมมีนาฬิกาแพงขนาดนี้แล้วกำไรแม่เอาไปไหน
ฉันเปล่านะ พวกเธอไม่เชื่อฉันก็ช่างเถอะแม้แต่แกก็ไม่เชื่อฉันอีกอย่างกระเป๋าก็ค้นแล้วก็มันไม่มีไง
กระเป๋าไม่มีไม่ได้แปลว่าไม่ขโมย ฉันว่าอยู่ในตัวนั่นแหละคน
ใช่ถอดเสื้อผ้าเธอออก
พวกคุณทำอะไรเนี่ย
ที่รักช่างมาเถอะนะ
ไม่ทำผิดจะกลัวทำไมไม่ให้ค้นก็คือขโมย
นี่
พวกคุณต่อยฉันนะ
ถอดเสื้อผ้าเธอออก
พวกคุณทำอะไรอ่ะ
ไอ้หนูๆนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่นะ ข้าวเที่ยงของฉัน ฉันประหยัดก็อยากจะซื้อกำไรดีๆให้หลาน ถึงจะไม่มีเงินแต่เงินแต่ละบาทของฉันสะอาดบริสุทธิ์นะ
จนจริงๆปากบอกว่าสะอาดถ้าคนดูก็จะรู้เองแหละ
นี่ปล่อยฉันนะไปให้พ้นอย่าแตะต้องฉัน
แม่บ้านตัวดีนี่กล้าผลักลูกฉันเหรอเบื่อชีวิตแล้วเหรอ
เอ๊ะแม่แม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
จับสองคนนี้ไว้ให้ดีๆฉันจะถลกหนังคุณเอง ให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณร้ายยังไง
ปล่อยฉันนะ
แม่
ทำอะไรอะ
ดูซื่อๆไม่คิดเลยว่าจะมือไวแบบนี้
ปล่อยไก่จริง
แม่
หยุดนะใครแต่ต้องคนของฉัน
Click to watch the full episode.